ไทยออยล์นะครับแน่นอน catalyst ในระยะสั้นเนี่ยนะครับก็คงอยู่ในเรื่องของการคาดการณ์ผลประกอบการนะครับในช่วงของไตรมาสสามนะครับเราคาดการณ์กำไรสุทธิเอาไว้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับก็เพิ่มขึ้นเก้าเท่านะครับจากไตรมาสสองที่ผ่านมาทั้งค่าการกลั่นทั้งราคาน้ำมันดิบที่มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ earning คงออกมา strong แน่นอนระยะสั้นๆแน่นอนก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามีเอฟเฟกจากในเรื่องของ oil spill ยังมีประเด็นอีกหลายเรื่องที่ต้องติดตามนะครับแต่ผมมองว่าเอฟเฟกโดยรวมๆแล้วเนี่ยนะครับผลกระทบต่อตัวของ earning เนี่ยอาจจะไม่ได้มากนะครับแล้วก็ตัวของการที่ตัว เอส บี เอ็ม เนี่ยนะครับยังไม่ได้กลับมาดำเนินการเนี่ยนะครับก็ยังมีทางเลือกอีกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ผมมองว่ารวมๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าเทียบกับในเคสของ จี ซี เทียบกับเคสของ เอส พี อาร์ ซี ก็ถือว่าราคาหุ้นเนี่ยก็ตอบรับเชิงลบไปมากพอสมควรนะครับถ้าใครจะรอนะครับยังไม่อยากซื้อตรงนี้นะครับผมมองว่าราคาหุ้นเนี่ยกรอบของ downside น่าจะลงได้อีก สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่เกินจากนี้แต่ในเชิงของปัจจัยพื้นฐานเนี่ยยังให้คำแนะนำซื้อนะครับแล้วก็ให้ราคาเป้าหมายอยู่ที่ หกสิบแปด บาทครับ